เจ้าอาวาสวัดดังยักยอกเงินวัด มีการเสพเมถุนกับสีกาหลายคนตลอดหลายปี แถมยังมีลูกด้วยกัน ที่ผมพูดนี้ไม่ใช่เรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นกับวัดดังในประเทศไทย แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับวัดเส้าหลินประเทศจีนครับ This is Global Story. ทางการจีนได้เปิดการสืบสวนสอบสวนหลายหน่วยงาน และมีการถอดสมณศักดิ์เจ้าอาวาสวัดเส้าหลินแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าซื่อหย่งซิ่นครับ ปีนี้จะอายุครบ หกสิบ ปี ทางการจีนออกมาเปิดเผยว่ามีการดำเนินการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดี ไม่ว่าจะเป็นการยักยอกเงินของวัดไปมีสัมพันธ์ที่เป็นการประพฤติผิดวินัยของสงฆ์กับสีกาหลายคนในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา และที่สำคัญคือหนึ่งในนั้นมีลูกด้วยกัน ถือว่าเป็นลูกนอกสมรส พูดถึงชื่อของซื่อหย่งซิ่นเขาเองอยู่กับวัดเส้าหลินมานานแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นับจนถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบหก ปีครับ ตัวเขาเองนั้นบวชมาตั้งแต่เด็กนะครับ และตอนที่เข้ามาที่วัดเส้าหลินตอนแรกก็เป็นวัดเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย แต่การที่เขาขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสได้มีการพลิกครับให้วัดเส้าหลินที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ให้กลายเป็นวัดที่โด่งดัง และมีรายได้ต่อปีคาดว่าอาจจะแตะระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท จนได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าอาวาส ซี อี โอ ครับ ในแง่หนึ่งคือการสร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงให้กับวัดโกอินเตอร์ ประกอบกับหนังฮอลลีวูด หนังกำลังภายในของจีนของฮ่องกง ก็มีการสร้างหนังที่เกี่ยวข้องกับวิชากังฟู ก็เลยทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นไปในเวลาเดียวกัน ทางด้านของซื่อหย่งซิ่นครับ ก็เลยมีการจัดเป็นคณะของพระสงฆ์วัดเส้าหลิน เดินสายออกทัวร์โชว์วิชากังฟูทั่วโลก มีการเปิดโรงเรียนครับ สอนกังฟูในต่างแดน ขายตำราราคาแพง แถมยังมีการอนุญาตให้นำชื่อของเส้าหลินไปใช้ในเชิงพาณิชย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ สินค้าต่างๆ รวมไปถึงเบอร์มงคลเอาไปประมูลได้ราคาสูงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้บริหารถึง สิบแปด บริษัทในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับ คราวนี้มาดูในแง่ของการถูกวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างนะครับ เพราะว่าซื่อหย่งซิ่นเองก็ถูกคนที่มองในแง่ลบ มองว่าแบบนี้เนี่ยทำให้เรื่องของพุทธศาสนากลายเป็นพุทธพาณิชย์เกินไปหรือเปล่า จนลืมหลักธรรมคำสอนหลักปฏิบัติ ครั้งหนึ่งถึงขั้นมีไอเดียนะครับ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ระดับหมื่นล้านบาท มีทั้งโรงแรมหรูแบบนี้ มีทั้งสนามกอล์ฟแบบนี้ แล้วหลักธรรมไปอยู่ตรงไหนและอีกหนึ่งคำวิจารณ์ที่คนเขามองซื่อหยงซิ่นในแง่ลบนะครับ ก็คือการไปรับของขวัญราคาแพงครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Volkswagen ห้อยสร้อยประคำราคาแพง ชุดคลุมเป็นเสื้อที่มีด้ายทองประกอบอยู่นะครับ รวมไปถึงถือครองทรัพย์สินในต่างแดน จนมีอีกหนึ่งฉายาว่าพระสายเปย์ครับ ถ้าเกิดไปถามประโยคเด็ดครับที่ซื่อหยงซิ่นเคยตอบสื่อเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมา เรื่องของการเอาวัดเส้าหลินเข้ามาในระบอบทุนมากเกินไปหรือเปล่า ตอนนั้นซื่อหย่งซิ่นเคยตอบว่าเรื่องของทุนนี้ถ้าเราไม่กลืนมัน มันก็จะกลืนคุณ แล้วก็การที่ทำให้วัดเส้าหลินเนี่ยกลายเป็นทุนนิยมมากเกินไปไหม ซื่อหย่งซิ่นก็ตอบครับ บอกว่ากายเคลื่อนไหวแต่ใจไม่หวั่นไหวครับ สุดท้ายแล้ววัดเส้าหลินที่มีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีก็ยังคงอยู่ยั้งยืนยงต่อไปครับ แต่เจ้าอาวาสก็คงจะต้องชดใช้ความผิดที่ได้ก่อไว้ เพราะวันนี้ลมปราณแตกซ่านแล้ว ทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับศาสนาพุทธไม่ได้มีแค่ในไทยแต่เกิดขึ้นกับหลายประเทศเหมือนกันครับ แล้วทุกคนเลยครับคิดยังไงกับเรื่องของพุทธศาสนาตอนนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe Nation Story ครับ